คิดอยากข้าวปุ้นซาวเด้มื้อนี้ สวัสดีค่ะ มื้อนี้น้องนางสิพามาเฮ็ดข้าวปุ้นซาวเด้อค่ะ ข้าวปุ้นซาวก็คือต้มน้ำปลาแดกซื่อๆนี่ล่ะ กินกับข้าวปุ้นใส่บักพริกผง ลวกผัก เพิ่นก็สิพามาเฮ็ดเด้อ ง่ายง่ายต้มน้ำปลาแดกนี่ น้ำเดือดปุ๊บก็เอาน้ำปลาแดกลงเลยค่ะ ใส่ปลาแดกขวดก็ได้ ปลาแดกบ้านเราก็ได้เด้อจ้ะ ใส่กะปิลงไปค่ะ นี่ล่ะแนวแซ่บค่ะ แต่ก่อนต้มบ่เป็นนะคะ เอ๊ะ ไปซื้อเขามันคือหอมหอม หอมกะปิ ก็เลยได้ใส่กะปิ รู้แล้วว่ามันต้องใส่กะปิมันค่อยสิหอมจ้ะ หอมตลบอบอวนค่ะ แล้วก็เพิ่มน้ำตาลไปนิดนึงนะคะ น้องนางจะใส่แค่นี้เลยค่ะ รอมันเดือด มื้อนี้อยากแบบว่าใส่ลูกชิ้นปลานำจักหน่อย แบบอยากกินใส่ลูกชิ้นปลา ก็ซื้อลูกชิ้นปลามาใส่ค่ะ แซ่บคักขนาดเด้อ จะบอกให้ เนี่ย เดือดแล้ว ลูกชิ้นปลาสุกก็ใส่ได้แล้วเด้อค่ะ ส่วนผักบุ้งเราก็ลวกไว้นะคะ มื้อนี้น้องนางใส่ผักบุ้งแดงค่ะ ก็ลวกให้สุกเนี่ยค่ะ ก็ใส่น้ำปลาแดก แล้วก็ใส่บักพริกแค่นั้นค่ะ แล้วก็กิน อุ๊ย ส่วง ลองเฮ็ดเบิ่งนะจ๊ะ แซ่บ รับรอง สูตรนี้อร่อยมากจ้า มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย ตาแซ่บคัก ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ผู้ใดอยากก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ ง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะ